ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลอง จะลองผิดหรือลองถูก การได้ลองก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ 259 วันนี้เอมจะมาชวนคุณผู้ฟังคุยถึงเรื่องของวิธีการลดอคติ และลดความคาดหวังเพื่อให้เรามีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจจาก episode นี้เนี่ยมาจากที่เอมเพิ่งไปเข้าร่วมเวิร์กช็อปนะคะ ที่ชื่อว่า CBT for Self Awareness ที่จัดโดย Hill House นั่นเองนะคะ ซึ่งจากเวิร์กช็อปเนี้ยมันก็ทำให้เอมได้ตกตะกอนความคิดของตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเอมเองค่ะได้ค้นพบว่าการทำงานในส่วนที่ทำให้เอมรู้สึกไม่ชอบ ไม่มีความสุขมากๆ หรือว่าเรียกได้ว่าเวลาที่ทำงานในส่วนนี้ทีไรอ่ะจะรู้สึกว่าทุกข์มากๆ ล้วนมาจากอคติและความคาดหวังของตัวเอมเองค่ะ เอมก็เลยคิดว่าอุ้ยคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะประสบปัญหาเดียวกันก็คือเวลาทำงานจะรู้สึกว่าไม่ถูกใจ ไม่พอใจ หงุดหงิด อารมณ์เสียนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่าทำไมคนเราถึงมีอคติทำไมความคาดหวังถึงทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วเราจะเปลี่ยนมันได้อย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยเอมอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าอคติคืออะไร และเจ้าอคติเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะคะ เริ่มจากคำว่าอคติก่อนเลยในเชิงจิตวิทยา อคติเนี่ยคือทางลัดในการคิดที่สมองเขาสร้างขึ้นมาเพื่อประหยัดพลังงานในการคิดและตัดสินใจนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยอคติมันก็ช่วยเรานะคะ แต่ก็อีกหลายๆครั้งที่อคติทำให้เราตัดสินคนผิด เข้าใจสถานการณ์นั้นๆแบบผิดๆ แล้วก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเราเองโดยไม่จำเป็นนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่าอคติที่เกิดขึ้นในที่ทำงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อคติแบบแรกเลยนะคะ เรียกว่า confirmation bias อคติเนี่ยก็คือเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อนะคะ เช่น เราคิดว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้ทำงานช้าแบบช้าแบบช้าไม่ทันใจไม่โอเคนะคะ มันก็จะทำให้เราโฟกัสแต่จุดที่เพื่อนร่วมงานคนนี้เขาช้า แล้วมันทำให้เรามองข้ามส่วนที่เขาทำได้ดีไป นี่ เอมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมี bias ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะคะ มาค่ะ อคติแบบที่2ก็คือ halo effect ค่ะ ยกตัวอย่างถ้าเราชอบใครสักคนแบบ ใครคนเนี้ยมากๆเนี่ย เราก็จะ คิดว่าเขาดีไปหมด ทำอะไรก็ถูก ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเกิดไม่ชอบใคร เราก็จะมอง หรือว่าเราก็จะคิดว่าเขาอะแย่ไปทั้งหมด คือ ดีก็ดีไปเลย แย่ก็คือแย่ไปเลยนะคะ เอมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีอคติแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ อคติแบบที่3ก็คือ projection bias คือเราอะคิดว่าคนอื่นต้องคิดแบบเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราคิดว่าความตรงต่อเวลาเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเรานะคะ เราก็จะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่พอใจ เมื่อคนอื่นๆไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการตรงต่อเวลาเท่ากับเรา นะเอมก็เชื่อว่า คุณผู้ฟังก็น่าจะมีอคติในเรื่องนี้บ้างนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองมีอคติครบเกือบจะทุกแบบเลยนะคะ ซึ่งมันไม่แปลกนะคะ เราทุกคนมีอคติได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าอคติเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลยังไงกับตัวเราบ้างนะคะ มาข้อแรกเลย การมีอคติเนี่ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ในการทำงานอะแย่ลงเห็นนะคะ เวลาที่เรามีอคติกับใครอะเราก็มักจะคิดลบ คอยจับผิดมองเห็นแต่จุดไม่ดีของเขาอยู่เสมอเลยนะคะ ข้อที่2อคติทำให้เราอะตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายมากขึ้น แน่นอนเวลาที่แบบคนคนนี้เราหมายหัวไปแล้วเรามีอคติกับคนคนนี้ไปแล้วอะค่ะ เราก็มักจะเห็นจุดผิดพลาดของเขาแล้วบางทีอะ มันทำให้เราตัดสินใจเร็วเกินไปตัดสินเขาจากแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้ดูที่งานปัจจุบันหรือสิ่งที่เขาทำในปัจจุบันนั่นเองนะคะมันก็เลยจะทำให้เราอะตัดสินใจผิดพลาดจากการที่เรามีอคติมากเกินไปนะคะ แบบที่3นะคะข้อที่3ก็คือทำให้เกิดความคาดหวังแบบผิดๆเช่น เขาก็น่าจะรู้นะ เขาควรจะคิดแบบเรา หรือเรื่องนี้มันก็เป็น common sense อะทำไมเขาถึงไม่รู้ นะคะเอมเชื่อว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ย คุณผู้ฟังหลายๆคนก็น่าจะเคยรู้สึกหรือเคยเป็นมาเหมือนๆกันนะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีอย่างไรบ้างเพื่อที่จะช่วยให้เราลดอคติลงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะแชร์ 5 วิธีลดอคตินะคะ มาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกก็คือ ฝึกให้ช้าลงก่อนที่จะตัดสินอะไรค่ะ เราเรียกเทคนิคนี้ว่า pause technique นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะคิดว่าใครผิด ให้ชะลอความคิดของเราสัก 3 วินาที 3 2 1 แล้วลองถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังคิดตามความเป็นจริง หรือว่าเรากำลังคิดตามความรู้สึกของตัวเองในวันนี้นะคะ คือถ้าเราแยกความรู้สึกกับความจริงที่เป็นแฟกต์ มันก็จะทำให้เราเห็นว่าไม่นะ ตอนนี้เรากำลังมองคนคนนี้ มองสิ่งสิ่งนี้เนี่ย ตามที่มันเกิดขึ้นจริงณตอนนี้ ไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่มันแบบสะสมมาที่เราไม่พอใจมาก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะทำให้เราแบบมีสติในการที่จะคิดแล้วก็ตัดสินใจ เอ็มว่าวิธีนี้ก็ดีนะคะ เพราะบางครั้งอ่ะการที่เราเร็วจนเกินไปอ่ะ แล้วเราแบบไม่สามารถที่จะถอนคำพูด ถอนสิ่งที่เราแบบได้เอ่ยออกไปแล้วอะ เราไม่สามารถเรียกคืนได้ แล้วคำพูดที่เราพูดออกไปอ่ะ มันได้ทำร้ายจิตใจของคนคนนั้นไปแล้วเรียบร้อย และสุดท้ายมันก็จะส่งผลกลับมาให้ตัวเราเองซึ่งเป็นคนส่งสารออกไปอะค่ะ ทำให้เราตัวเราเองพอแบบได้ยินแบบนั้นหรือทำเห็นปฏิกิริยาของคนที่เขาได้รับสารของเราไปแล้วเนี่ย เขารู้สึกไม่ดี แล้วเขารู้สึกแบบโอ้หน้าเขาแบบแย่เลย หน้าเขาแบบอ้าวหุบยิ้มไปเลย มันก็ทำให้ตัวเราไม่มีความสุข รู้สึกผิด รู้สึกเกิดความ guilty ในใจว่าเราไม่น่าพูดอย่างนั้นออกไปเลย เราน่าจะหยุดคิดสักนิดหนึ่งนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราหยุดคิดนะคะ ก่อนที่เราจะพูดหรือว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรออกไปนั่นเองนะคะ วิธีที่2นะคะ คือการถามเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะค่ะ แทนที่เราจะคิดว่าเนี่ยพอเพื่อนร่วมงานของเราคนนี้เขาขี้เกียจไง เขาเลยส่งงานช้า เนี่ยเลยกำหนดมาตั้งหลายวันละ เราก็อาจจะลองถามตัวเขานะคะว่า พี่มีเหตุผลอะไรที่ทำให้ส่งงานช้าหรือเปล่าคะ แล้วก็หนูสามารถช่วยอะไรได้บ้างไหมนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเพื่อนร่วมงานคนนี้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ณ สถานการณ์นั้นเขาอาจจะเจอเรื่องหรือสถานการณ์อะไรที่ยากลำบากอยู่ มันทำให้แบบเขาต้องละจากงานเพื่อไปทำสิ่งนี้ก่อน เช่นที่บ้านไม่สบายนะคะ มีคนไม่สบายป่วยหนักมากๆเลย ตอนนี้เขาก็มีความวิตกกังวล แล้ววันที่ต้องส่งงานอ่ะ มันดันเป็นวันที่เขาต้องไปโรงพยาบาลแบบกระทันหันนะคะ พอเราถามแล้วเนี่ย เพื่อถามเพื่อเข้าใจอะไรสักอย่างหรือเข้าใจคนคนนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจน แล้วก็ลดอคติของเราลงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย เอมก็เชื่อว่าทุกคนมีปัญหาของตัวเอง จะมากจะน้อยทุกคนก็มีปัญหาทั้งหมดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาและสถานการณ์ที่มันยากลำบากสำหรับเขาจริงๆนะคะ การที่มีใครสักคนหนึ่งพยายามจะเข้าใจ หรือว่าเราพยายามทำความเข้าใจอ่ะ มันก็จะทำให้ตัวเราเองก็ไม่ทุกข์ แล้วก็ไม่ได้สร้างความทุกข์เพิ่มเติมให้กับคนที่เขานั่นแหละเป็นคู่สนทนาหรือว่าเป็นผู้รับสารของเรานั่นเองนะคะ วิธีที่3นะคะ ลองหา evidence หรือว่าหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริง ถ้าหากเราคิดว่าพี่คนเนี้ยเขาต้องไม่ชอบเราแน่ๆ ให้เราลองถามตัวเองดูก่อนว่ามันมีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนไหมว่าเขาไม่ชอบเรา หรือว่ามันเป็นเพราะเราตีความลักษณะท่าทางของเขาไปเองนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอะมักจะคิดว่าคนอื่นอะเขาให้ความสนใจเขาให้ความใส่ใจในตัวเราแบบมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นจริงอะอาจจะไม่เลย เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกสนใจ หรือเขาอาจจะไม่ได้แบบยินดียินร้ายอะไรกับเราความเป็นตัวเราหรือแม้กระทั่งงานของเราเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีหลักฐานแบบชัดๆ ตรงๆแบบโจ่งแจ้งออกมา เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการลดอคติ แล้วก็จริงๆแล้วการที่คนอื่นไม่ชอบเราก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ มันก็เป็นปัญหาของคนอื่น เพราะว่าเราก็ไม่สามารถทำให้ใครมาถูกใจเราไปซะทุกอย่างได้เหมือนกัน วิธีที่ 4 นะคะ อยากให้ลองปรับมุมมองอีกแบบหนึ่งแบบนักจิตวิทยา ในวิธีแบบ CBT หรือว่า Cognitive Behavioral Therapy เนี่ย จะมีการใช้คำถามที่ว่า เหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้มันมีมุมมองอื่นอีกไหม นอกจากมุมมองที่แบบเรามองเรื่องเนี้ยแค่มุมเดียว เราอาจจะลองถามตัวเองซิว่า ไหนลองพลิกมุมดูซิว่า ในสถานการณ์นี้เรื่องเนี้ยเราสามารถมองเป็นมุมอื่นได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราสามารถ reframe สถานการณ์นี้ได้ในมุมไหนอีกไหมนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็อาจจะเป็นถ้าเพื่อนของเราอ่ะเขาฟังเรื่องเนี้ยเขาจะเห็นเป็นแบบเดียวกับเราหรือเปล่า หรือเขามองในมุมอื่น ถ้าส่วนตัวเอ็มรู้สึกว่าบางครั้งอะค่ะ เวลาถ้าเรามีปัญหา แล้วเรารู้สึกว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาของเราอะเราจะจมอยู่กับปัญหา บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นปัญหานั้นหรือเรื่องราวนั้นๆอะแล้วมองให้เป็นเรื่องของคนอื่นอะเราจะเห็นมุมมองของปัญหาเนี้ยในมุมที่แตกต่างออกไป เพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวเราอะค่ะไปติดกับปัญหานั้น แต่ว่าเราอะพยายามมองภาพกว้าง ว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง จากมุมที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่มุมนี้คือปัญหาของเรา แต่มองในมุมที่เรื่องเนี้ยเป็นปัญหาหรือสถานการณ์ของคนอื่น เวลาที่เรากำลังมีอคติอยู่อาจจะลองฝึกมองให้หลากหลายด้านมากยิ่งขึ้น มันก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีที่ 5 นะคะ ก็คือฝึก empathy แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น การฟัง ลองฟังคนอื่นพูดแบบจริงๆ แบบตั้งใจฟังเขาจริงๆ ดู reaction ดูกริยาท่าทาง ดูทุกอย่างที่เป็นเขา แล้วก็ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัด ไม่พยายามแนะนำ แต่ว่าเป็นการฟังจริงๆ พยายามจะเข้าใจเรื่องราวที่คนคนนั้นกำลังเล่าจริงๆนะคะ แค่เนี้ยก็ยากแล้วนะคะ การที่เราเป็นผู้ฟังที่ดี อันเนี้ย โอ้โห เราสามารถคุยกันได้เรื่องนี้กันอีกยาวเลยนะคะ เอาไว้เล่าใน episode อื่นๆต่อไปแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ ลองคิดว่าถ้าเรามีอคติกับคนคนนี้เนี่ย อยากจะให้ลองคิดดูว่าเขาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้ หรือเราอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ ว่าคนที่เขาดูสดใสร่าเริงสวยจัง เขาอาจจะมีมุมที่แบบทุกข์ก้อนใหญ่ เขากำลังเผชิญทุกข์ก้อนใหญ่นี้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เราไม่ด่วนตัดสินใครสักคนหนึ่งจากภายนอก มันจะทำให้เราอะมีโอกาสได้มองเห็นเขาในมุมที่มันกว้างขึ้น แล้วก็บางครั้งเราอาจจะได้เห็นเรื่องที่ตัวเราไม่รู้ว่า โอ้โห เขาสามารถมาทำงานได้ทุกวันแบบนี้ทั้งที่เจอเรื่องหนักๆขนาดนี้เลยเหรอ โหเก่งมากๆเลยนะคะ เรื่องเนี้ยมันก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองที่มันหลากหลายมากกว่าจากแค่มุมที่เรามองอยู่ในมุมเดียวของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะลองมองว่ามองพี่คนนี้น้องคนนั้นเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังพยายามทำอะไรสักอย่างให้ดีอยู่ แทนที่เขาคนนั้นหรือพี่คนนั้นหรือน้องคนนั้นนะเป็นตัวปัญหา เวลาที่เรามองมนุษย์ด้วยกันเป็นมนุษย์อะค่ะ มันก็จะทำให้เราแบบเห็นอกเห็นใจ เราเห็นความยากของการที่ต้องใช้ชีวิต ทั้งในการทำงานหรือในเรื่องส่วนตัว แล้วเมื่อเรามองให้มันลึกเข้าไปอะค่ะ มันก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ เกิดความเข้าใจมนุษย์ด้วยกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลดอคติแล้วก็วิธีการลดอคตินะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูที่ความคาดหวังกันบ้างนะคะ ทำไมความคาดหวังถึงทำให้เราเป็นทุกข์กันนะ ความคาดหวังอะมันก็คือภาพในหัวของเราว่าสิ่งเนี้ยมันควรจะเป็นแบบนี้สินะคะ แต่ในโลกความเป็นจริงอะมันไม่ได้เป็นไปตามความคิดของเราเลยนะคะ มาเรามาดูกันว่าความคาดหวังของตัวเราอะค่ะ เวลาทำงานเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราคาดหวังให้ทีมของเราเขามีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมายอย่างที่มันควรจะเป็น เราคาดหวังให้เจ้านายของเราเขาต้องเข้าใจเราสิ เขาเป็นหัวหน้าเรานะต้องเข้าใจสิ หรือเราคาดหวังให้ผลลัพธ์ของงานน่ะมันออกมาได้อย่างที่ใจหวัง ออกมาได้ทันทีทันใดทันใจเรา นี่เป็นไงคะ ความคาดหวังของตัวเราเวลาทำงานค่ะ เวลาที่เราคาดหวังแล้วมันดันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ตัวเราเองก็จะเกิดความเครียด แน่นอนเราต้องผิดหวัง แน่นอนเราต้องเจ็บปวดในบางครั้ง หรือแม้กระทั่งเราก็กลับมาโทษตัวเอง ว่าเรามันไม่เก่ง เรามันไม่ดี เรามันแย่ มันก็เลยไม่ได้ผลอย่างที่มันควรจะเป็น แล้วคำถามต่อมาก็คือทำไมเราถึงคาดหวังมากขนาดนั้นกันนะคะ เรื่องนี้ตอบได้ด้วยเรื่องของสมองค่ะ ก็เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันต้องการความแน่นอนหรือว่า certainty นะคะ แล้วมันก็ต้องการควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี3แฟกต์ที่เราควรจะรู้และเราควรจะเข้าใจก็คือ 1. คนอื่นน่ะ เขาไม่รู้ความคิดหรือความคาดหวังของเรานะคะ อย่างที่2คือคนอื่นน่ะเขามีพื้นฐาน มีประสบการณ์ แล้วมันก็มีความจริงของเขา แต่ละคนก็มีชุดความคิด มีชุดพื้นฐาน มีประสบการณ์และความจริงที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ มันอาจจะไม่มีผิด มันอาจจะไม่มีถูก แต่มันมีแค่ความแตกต่าง แฟกต์ข้อที่3ก็คือ ยิ่งเรายึดถือแต่ภาพที่เราคิด ภาพที่เราคาดหวังไว้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้เราทุกข์มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ทีนี้แน่นอนเราก็ต้องมาแชร์กันถึงวิธีของการลดความคาดหวังของเราลงนะคะ ข้อแรกเลยเราพูดกันในหลายๆ episode ก็คือการแยกสิ่งที่เราควบคุมได้ และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ มาพูดถึงสิ่งที่เราควบคุมได้กันก่อนเลย เช่น งานในส่วนที่เราดูแล ทัศนคติมุมมองโลกของเรา การสื่อสารของเรานะคะ ทีนี้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ นั่นก็คือความคิดของคนอื่น หรือว่าการรับรู้ของทีมมากน้อยแค่ไหน สถานการณ์บางอย่างที่เกินการควบคุมของเรานะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าอะไร ที่เราควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็จะปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ พยายามจะไม่ control พยายามจะไม่บริหารจัดการ พยายามจะไม่แก้ปัญหาในส่วนที่แบบ เราควบคุมไม่ได้จริงๆกับเรื่องนี้ นะคะ พอแยกส่วนได้แบบนั้นแล้วอะเอ็มรู้สึกว่าถ้าฝึกบ่อยๆ ฝึกแยกบ่อยๆ มันก็จะทำให้ เรารู้สึกใจเบา เรารู้สึกปล่อยวางกับปัญหาหรือเรื่องราวนั้นๆได้ เพราะว่าเราจะเข้าใจว่า เราได้ทำในส่วนที่เราสามารถทำได้อย่างดีที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ วิธีที่2นะคะ ก็คือการเปลี่ยนจากความคาดหวังของเรา เป็นการสื่อสารที่ดีและชัดเจนมากขึ้น จากเขาต้องเข้าใจฉันสินะคะ เป็น เราจะสื่อสารความต้องการของเราให้มันชัดเจนมากขึ้น เพราะคนอื่นอ่ะเขาไม่ใช่นักอ่านใจคนนะคะ พอเวลาที่เราคิดแบบนี้ว่า มัน ไม่ใช่ความผิดของเขาที่เขาไม่เข้าใจเรา แต่ตัวเราอ่ะอาจจะยังสื่อสารไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะไปหา การสื่อสารที่มันสร้างสรรค์มากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น กระชับมากขึ้น แล้วก็มีการสอบทวนความเข้าใจของคู่สนทนา หรือว่าผู้รับสารของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เอว่ามันสำคัญนะ แล้วพอเราคิดว่าเราไม่โทษว่าทำไมไม่เข้าใจอ่ะ เปลี่ยนเป็นว่าตัวเราสื่อสารได้ดีพอแล้วหรือยังอ่ะ เราก็จะหันกลับมาพัฒนาการสื่อสารของเราให้มันดีมากขึ้น ถ้าณตอนนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจเรา 100% เขาอาจจะเข้าใจเราอยู่ที่ 50-60% เราก็จะไปหาวิธีว่าแล้วเราจะสื่อสารยังไง ให้คู่สนทนาของเราอ่ะ เขาเข้าใจเราได้มากขึ้นสัก 5% จากการพัฒนาการสื่อสารของเราให้มันดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันที่3นะคะก็คือการ ลดความเป็น perfectionist ของตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ทำงาน corporate นะคะ เอ็มก็มีโอกาสพูดคุยนะคะกับ เพื่อนๆหลายๆคนที่ทำงาน corporate อยู่ แล้วก็หรือว่าเคยทำงาน corporate ทุกคนก็จะรู้ว่าเวลาที่เราทำงานในองค์กรใหญ่ๆ มีคนเยอะๆ เราจะต้องทำงานให้มันมีมาตรฐาน ซึ่งแน่นอนมาตรฐานการทำงานของเรามันก็จะสูงมากๆ เราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่ มันจะเป็นไปได้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เรา ไม่ได้ทำงาน corporate ละ หรือว่าเรากลับมาทำงานฟรีแลนซ์ซึ่งคนก็อาจจะมีความหลากหลายมากขึ้นอะ การที่เรามีความสมบูรณ์แบบ มากจนเกินไป เซตมาตรฐานเอาไว้สูงมากจนเกินไปอะมันทำให้ตัวเราทุกข์ บางทีเราอาจจะลองปรับมาตรฐานการทำงานของเรา ให้มันแบบ เอ้ย เท่านี้มันก็ดีพอละ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับเพิ่ม ค่อยไปปรับปรุงพัฒนา ให้มันดีขึ้นได้กว่านี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้คาดหวัง ตั้งเป้ามาตรฐานที่สูงแบบที่100แต่เราอาจจะขอสัก 60-70% ดูก่อนสิ แล้วมาดูกันว่ามันสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมนะคะ สิ่งนี้เรียกว่าดีพอแล้วค่อยปรับปรุงนั่นเองนะคะ พอเราเห็นแบบนี้ ความคาดหวัง ในความสมบูรณ์แบบมันก็จะลดลง แล้วก็เราก็จะรู้สึกโอเคไม่ได้พลุ่งพล่านเวลาที่เห็นงานที่มันแบบโอ๊ยไม่ได้ดีไม่ได้เนียบนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้ทำให้เราไม่ได้หัวร้อนกับความแบบ ผลงานบางอย่างที่เราได้รับงานมาแล้วแบบ กรอกตาบนทุกครั้งที่ได้รับงานนะคะ ต่อมานะคะวิธีที่4ก็คือการตั้งความหวังตามความเป็นจริง หรือว่า realistic expectation นะคะ เวลาที่เราคาดหวังอะไร เอาไว้เนี่ยอยากจะให้ลองถามตัวเองดูนะคะ คุณผู้ฟังว่า เป้าหมายเนี้ย มันสูงเกินจริงไปหรือเปล่า เรามีเวลาพอไหมที่จะทำให้สิ่งนี้สำเร็จได้ในเวลาอันสั้น เรามีทรัพยากรและคนสนับสนุนมากเพียงพอไหมที่จะทำให้งานมันเสร็จ สำเร็จ ได้ตามระยะเวลานี้ด้วย สภาพกำลังที่เรามีเท่านี้นะคะ เนี่ยพอเรามองตามแบบความเป็นจริงอ่ะมันก็จะทำให้ ความคาดหวังของเรามันไม่ได้โอเวอร์มากจนเกินไปเรามองตามความเป็นจริงว่าอุ๊ยด้วยเวลาเท่านี้ ทรัพยากรเท่านี้ เป้าหมายแบบนี้มันอาจจะแบบเยอะเกินไปแต่ว่าเราก็พยายาม ให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ด้วย ระยะเวลาด้วยข้อจำกัดของคนและทรัพยากรที่เรามีนะคะมันก็จะทำให้เราแบบ ไม่เครียดมากจนเกินไป นะคะแล้วก็มองตามความเป็นจริงว่าโอ้ยเท่านี้มันก็ ดีแล้วกับเวลาเท่านี้ที่เรามีนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่5ก็คือการฝึก gratitude ค่ะ เวลาที่เราซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามี ไม่ใช่สิ่งที่เราหวัง มันทำให้ เรารู้สึกว่าเราพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ การเขียนสิ่งดีๆสัก3สิ่งในแต่ละวันมันช่วยให้เราสามารถลดความคาดหวังที่มันเกินจริงที่มันโอเวอร์มากเกินไปได้นะคะ แล้วบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันทั้งวันมันไม่ดีเลยมันไม่มีอะไรดีเลยมันเพราะว่าเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ตรงตามความสมบูรณ์แบบที่เราคาดหวังในหัวเอาไว้แต่จริงๆแล้ววันทั้งวันของเราอาจจะเกิดเรื่องดีๆเล็กๆขึ้น หลายเรื่องเลยที่เรามองข้ามนะคะการที่เรากลับมาซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันของเรามันก็ช่วยให้สมองของเรามันเห็นความสุขณปัจจุบัน มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อเราลดอคติ เราก็จะเข้าใจคนได้ง่ายมากขึ้น ไม่ตีความแบบผิดๆไม่เก็บเรื่องเล็กๆมาทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อเราลดความคาดหวังเราก็จะผิดหวังน้อยลงยืดหยุ่นกับชีวิตมากขึ้น รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ชีวิตของเรามีมากขึ้น ซึ่งการลดอคติและลดความคาดหวังของเราลงมันก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นคุณภาพงานของเราก็ดีขึ้นและความสัมพันธ์ในชีวิต ทั้งในการงานและชีวิตส่วนตัวก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยเอมจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ ที่เราจะมีความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งมีอคติ เพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์เราค่ะ แต่ถ้าเรารู้จักมัน เข้าใจมันและบริหารจัดการมันได้ ชีวิตของเราที่มันแบกสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอคติความคาดหวังที่มันเยอะแยะเนี่ย มันก็จะเบาลงได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่ลองเอาวิธีการลดอคตินะคะ หรือว่าลดความคาดหวังไปใช้ แล้ววิธีไหน work วิธีไหนไม่ work หรือว่าคุณผู้ฟังมีวิธีส่วนตัวที่ใช้จัดการกับอคติและความคาดหวังของตัวเองนะคะ ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ ในทุกช่องทางของ The Infinity เลยนะคะ แล้วก็เอมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาไม่ว่าจะเป็นทาง Spotify นะคะ หรือว่าเป็นทาง YouTube เอมก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็เอมและทีมงานก็พยายามนะคะ ที่จะตอบ คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว แล้วก็พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ